มาดูกันต่อนะครับ ทีนี้คุณครูนะครูปามจะสอนนะครับ การเลื่อนขนานนะครับอ่ะเริ่มต้นที่จุดก่อนลูกนะครับ เลื่อนจุดก่อนนะอ่ะเรามาดูที่จุดนะครับอ่ะหรือเนี่ยอ่ะดอกจันนะครับ หรือฟันเฟืองนะอ่ะดูที่จุดนี้ก่อนแล้วกันเนาะอ่ะโอเค จุดต้นแบบนะครับ จุดต้นแบบอยู่ที่จุดนี้นะครับอ่ะมีพิกัดเท่าไหร่ลูกเด็กๆอ่ะเรามาดูพิกัดกันนะครับอ่ะมาดูพิกัดเนาะอ่ะมุ่งสายตาลงไปด้านล่างลูก เจอเลขสองเห็นยัง เลขสองที่แกน x นะครับ ถ้าเลขสองแกน x คือใส่สองก่อนนะครับ ต่อจากนั้นลูก เอ่อ คู่อันดับตัวหลังนะครับ ตามแกน y เนาะอ่ะหนูเลื่อนสายตามา เจอเลขสามลูกใส่สาม แสดงว่าจุดเนี้ยนะครับ จุดเนี้ยนะจุดเนี้ยลูก คู่อันดับสอง สามนะครับ x เป็นสอง y เป็นสามลูก โอเค ทีนี้ เราจะเริ่มต่อนะครับอ่ะจะเลื่อนขนานแล้วลูกนะครับนะอ่ะวิธีเขาอธิบายบอกว่าเลื่อนตามนะครับ แนวแกน y ลูก เลื่อนตามแนวแกน y ลงมาหนึ่งหน่วย เด็กๆคำว่าลงมานะครับ ลงมาด้านล่างอ่ะเลื่อนลงมาหนึ่งหน่วยลูก มาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ เลื่อนลงมาหนึ่งหน่วยเนาะอ่ะมาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ ต่อจากนั้นลูกเลื่อนนะครับ ขนานตามแนวแกน x ลูก ไปตามแนวแกน x แล้วไปทางขวาสี่หน่วยนะครับ เลื่อนไปทางขวาสี่หน่วยลูก เราก็ตอนแรกอยู่นี้เนาะอ่ะเราก็นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ เรียบร้อย จุดสุดท้ายอยู่ที่นี่แล้วลูกนะครับอ่ะเรามาระบุพิกัดกันนะครับอ่ะเลื่อนสายตาลงมาลูกเจอเลขอะไรเอ่ย เลขหกอ่ะใส่หกนะครับอ่ะเลื่อนเลื่อนสายตาไปทางซ้ายลูกไปหาแกน y เนาะอ่ะเจอสองนะครับ ใส่สองลูก แสดงว่าคู่อันดับล่าสุดนะครับ ของจุดนี้คือคู่อันดับหก สองนั่นเองนะครับ โอเคนะ อันนี้คือวิธีการเลื่อนขนานของจุดนะครับ เดี๋ยวเราจะไปใช้กันต่อในตัวอย่างต่อไปเนาะที่เป็นรูป